ไม่รู้จะมีใครเข้ามาดูหรือเปล่า แต่ว่าอยากจะทำคลิปไว้เนาะ อันนี้จ้ะ หน่วยความจำเต็ม <laughs> หน่วยความจำเต็มก็เลยต้องทำแบบนี้นะจ๊ะ อันนี้กำลังทำไว้เลยนะ นี่ ทำเป็นเส้นเส้นเส้น เดี๋ยวจะเคี่ยนไว้แล้วก็ต้มใส่ยานางไว้จ้ะ ต้มไว้แล้วก็พอจะใช้ก็ค่อยเอาออกมาเนาะ พรุ่งนี้มีงานบ่ายจ้ะ ก็เลยมีเวลานอนตื่นสายได้เนาะ วันนี้มีเวลาก็เลยมาทำไว้ค่ะ โอ้ เยอะแยะเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาร้องเพลงไปด้วยดีกว่า เอาเพลงอิหยังดีน้อ หน้าหนาวปีนี้ เธอบ่อยู่บ่ฮู้สิกอดไผ อากาศหนาวบ่ได้เฮ็ดให้คนตาย แต่อาการใจของเฮาน่าเป็นห่วง ผ้าห่ม ผ้าห่มที่เคยห่ม บ่ ว่าจั่งซั้นบ่ บ่แม่น กองไฟที่เคยผิง ผ้าห่มผืนเก่าที่เธอนั้นห่วง ข้าวจี่ทาไข่ที่เธอนั้นทวง ผ้าห่มผืนเก่าที่เธอนั้นห่วง กลับมาห่มมันใหม่แล้วกอดใจสิได้บ่ โอ้ย มื้อกี้นี่ไปบ้านหนึ่งมาเนาะจ้ะเนาะ คือเพื่อนใหม่เนาะ เราไม่รู้จักใครเลยสักคน <laughs> มันโดน มันโดนโพดเนาะ คือจบตั้งแต่ผ่านกฎมาก็คือไม่ได้เข้า แทบไม่ได้เข้ายูทูบเลย แทบไม่ได้ไลฟ์สดเลยก็ว่าได้เนาะ อันนี้ก็สิไลฟ์พอได้อันนี้ซื่อๆดอก สัก 10 นาทีก็พอ เพราะว่าไม่มีหน่วยความจำในเครื่อง ไปเก็บหน่อไม้ละบัดนี้ อัปโหลดลงในเครื่องเยอะไป <laughs> หน่วยความจำเต็ม มันแค่ 64 กิกเองในไอโฟนของนาเนาะ เดี๋ยวจะซื้อใหม่เอาจัก 200 กว่าไปเลย เอาอีก 200 กว่ากิกไปเลย จะได้เก็บกิกไว้เยอะๆเนาะ <laughs> หยิบมือถือมาแนมเบิ่งใบหน้าพ่อแม่อยู่ไทย เป็นห่วงเจ้าเด้เป็นจั่งใด คิดฮอดคนไกลคนนี้บ่นา หลายปีพ้นผ่าน คิดฮอดเฮือนซานที่จากมา คิดฮอดท้องไร่และท้องนา คิดฮอดลุงป้าผู้อยู่ทางไกล มันกลุ้มหัวใจน้ำตาตกใน อยากให้ได้ยิน คือเสียงสะอื้นคนไทยพลัดถิ่น ทำมาหากินลำบากเหลือแสน บ่สำบายดอกชีวิตคนไทย ในต่างแดนมาโลดมาฟัง สิเว้าเป็นแปน ใครอยากมีแฟนฟังไว้ให้ดี ชีวิตเฮานี้ถ้าบุญเฮามี สิพ้อคนรวย วาสนาสิหนุนช่วย โชคคอยอำนวยได้ดีดังฝัน ถ้าเฮ็ดดีไว้สิสมดังใจที่อยากพบผ่าน อย่าได้เอาเปรียบซึ่งกันและกัน อย่าสิหมายมั่นสิกอบสิโกย ชีวิตบ่โรยด้วยกลีบดอกไม้ดังใจคิดว่า มาอยู่เมืองนอกเมืองนา ฝันที่วาดมาก็เลยแปรผัน ข้อยฮู้ซึ้งแล้วฝรั่งก็คนลำบากคือกัน ชีวิตเหน็ดเหนื่อย สู้การสู้งาน เอาความขยันแลกเปลี่ยนเงินตรา บ่เคยลืมไผ สาวไทยคนนี้บ่เคยลืมตัว ก็ย้อนหนี้สินมันท่วมหัว ชีวิตพันพัวต้องกินต้องจ่าย ยามมายืมเงินอย่าเคียดข้อยเด้อ ถ้าบ่มีให้ ทางนี้ก็แย่ทั้งใจทั้งกาย ถ้าข้อยสบายสิแจกฟรีฟรี ถ้าแม่นได้ดีมีเงินหลวงหลายคือไทบ้านซา สิตั้งโรงทานแจกเงินเด้อจ้า บ่ต้องโทรมาให้เหนื่อยหัวใจ ยามมายืมเงิน อย่าเคียดข้อยเด้อ ถ้าบ่มีให้ อย่าเคียดให้กันเด้อจ้าเด้อ บาดที่นี่ นี่ล่ะ มาเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ เนาะ ผ่านไปแล้ว 6 นาที วันนี้จะทำสัก 10 นาที 10 นาที 15 นาทีอย่างนี้เนาะ นี่เห็นบ่ ลำใหญ่ๆ นี่อ่อนดีดีเด้อจ้ะ อ่อนดีดี อ่อนดีดี เดี๋ยวต้มไว้ ต้มไว้ ใส่ย่านางไว้ ปั่นเข้า ปั่นเป็นก้อนไว้ เป็นเทื่อเข้าช่องฟรีซไว้จ้ะ เข้าช่องฟรีซไว้ แล้วก็ยามอยากก็จั่งเอาออกมากินเนาะ อันเนี้ยสุดยอดจ้ะ สุดยอด สุดยอด เฮ็ดจั่งใดไว้ก็ได้กินดอก จั่งซี้ แซ่บเด้อ เป็นเส้น เป็นเส้นจั่งซี้ สิเฮ็ดอันส้มก็ได้เด้ เฮ็ดเป็นหน่อไม้ส้มก็ได้ แต่หน่อไม้ส้มบ่ทันอยากเฮ็ดปานใดว่ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน ถ้ามันมีหลายกว่านี้ก็จั่งสิไปเอา จัก 10 กว่านาทีก็พอดีเลยเนาะ ตอนนี้เห็นไหม อันเนี้ย โอ้ วันนี้จะมาเล่าดีกว่าเนาะ เข้าป่าหาหน่อไม้เป็นยังไง แต่ไม่มีทากดีหน่อยวันนี้ เห็นบ่ หน่อไม้จ้า ต้มไปบ่คายบ่ขมนะจ้า หน่อไม้พันธุ์นี้เนาะ หน่อไม้ยุโรปเนาะ ได้เยอะอยู่เด้ เห็นบ่พุ้นนะ จวดจาด จวดจาด แซ่บนัวจวดจาด เป็นบ้าเข้าป่าหาหน่อไม้จ้ะ ขนาดฝนตกเมื่อวานเด้ เมื่อวานฝนตกดินเปียกอยู่ ดินอยากจื้นอยู่ ก็ย้านทากอยู่ แต่ว่าเห็นหน่อไม้แล้วก็อยากมา อยากกินหน่อไม้แหม เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะเฮ็ดให้มันแล้ว เดี๋ยวจะเฮ็ดให้มันแล้วเบิดนี่แหละ ซุมหนึ่งก็สิต้มไว้ ต้มเข้าช่องฟรีซไว้ แต่ว่าซุมนี่มันจะอยู่ท่อนบนแหม ท่อนบนอันเนี้ย อันนี้จะโอเค เคี่ยนไว้ เนื้อมันจะแน่นดีตรงนี้ เอาไว้ถ้าต้มแล้วซุป อยากจะกินตอนไหนก็ค่อยเอาออกมาจั่งซี้นะ สิแกงต้มยำทำแกง สิหมก สิหยังก็ว่าจั่งว่ากัน ทำไว้เยอะอยู่เด้นี่ ทำไว้เยอะ บัดที่นี่ก็เหลือตั้งแต่แค่กินเท่านั้นตั๋ว เฮ็ดไว้เยอะๆ ใส่ช่องฟรีซไว้ โอ้ สวรรค์ หาหมู่มาเล่นนำไปจั่งซั้นเนาะ พู้นเห็นบ่ จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยหวงห้าม ข้ามเขตข้ามโขงถิ่นน้ำขุ่น มาพึ่งใบบุญเมืองสยาม เรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ เลื่องชื่อลือนาม สยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไรให้ไทยร้าวราน คนเย็นใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกาล แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจาน ใครลืมของท่าน นั้นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุน สยามใจบุญ ยังยิ้มเสมอ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาส่งกำลังแรงใจกันเนาะ วันนี้นามาทำเขี่ยนหน่อไม้ไว้ถ่าแกง ถ่าซุป ถ่าหมก ถ่าหยังก็ว่ากันไปเนาะจ้ะเนาะ อันนี้หน่อไม้สดๆ จากหลังบ้านจ้า ที่โคโม อิตาลีค่ะ อันนี้เป็นหน่อไม้ของเจ้าของบ้านปลูกไว้เนาะ นาไปเช่าบ้านเขาไง นาไปเช่าบ้านเขา เขาปลูกเอากอไผ่อะ เขาไม่กินนะ เขาไม่กินนะ เขาคือพอมันโตหน่อยเขาก็ไปตัดทิ้งอะไรประมาณนี้เลยเนาะ อันนี้นาก็ไปเก็บมาตั้งแต่ต้นอ่อนๆ นาขอเขาแล้ว นาบอกว่า เออ ฉันขอนะ ฉันไม่ให้มันโตหรอก ดีเธออย่าให้มันโตนะ ฉันขี้เกียจตัด เขาว่าอย่างนี้ เสร็จนางค่ะ นางก็ชอบอยู่แล้วเนาะ อ่อน อ่อนนี่ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เขี่ยนมา เขี่ยนมาแล้ว อ่อนบักคักเลย นี่นะจ๊ะ โอเคค่ะ อันนี้นาก็จะลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำให้มันเสร็จเนาะ เบิ่งแหน่ บักหลายเด้อจ้า ทั้งหมด 40 กว่าหน่อเนาะ 40-50 หน่อนี่ล่ะ เบิ่งเด้อพุ้นน่ะ นี่อีก นี่อีกนะจ๊ะ นี่ นี่อีกนะจ๊ะ นี่เยอะมาก แม่ เยอะมากนะจ๊ะ เยอะมาก วันนี้ สุขเสมอมั่นเป็นเครือมันเครือเก่า ความทุกข์อย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี มื้อนี้ขอลาไปก่อนแล้วเด้อจ้ะเด้อ ฟ้าวไปเฮ็ดซุมหมู่นี้ให้มันแล้วก่อน มันสิดึกก่อนจ้ะ มื้อนี้นาขอลาไปแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม รับชมรับฟังนะคะ วันนี้ขอจากไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคดีมีชัยทุกบ้านทุกท่าน สวัสดีค่ะ